สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ที่ว่าวันนี้คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่เนาะที่เห็นคลิปนี้เนาะ การที่เราอะนะคะสูญเสียนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเป็นบ้านเป็นรถหรือแม้กระทั่งคนที่เรารักนะคะ ทำไมอะจู่ๆเราก็รักคนคนหนึ่งมากจนแบบเราสามารถเช่น ไม่อยากรักคนนี้ละรักคนนี้ชอบคนนี้นะ เพราะอะไรถึงรักชอบคนนี้ทำไมจักรวาลนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถึงดลบันดาลให้เราอ่ะได้มาเจอคนคนนี้ ทำไมเราต้องรู้สึกดีกับผู้ชายคนนี้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ เขาเรียกว่าศีลเสมอกันนะคะเราจะได้เจอกันแต่จะเป็นในฐานะ เพื่อนหรือแฟนหรือเนื้อคู่ ก็อีกทีหนึ่งค่ะทุกคนคะ ก็คือการที่เราจะเป็นแฟนกันการที่เราจะเป็นเนื้อคู่กันการที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนตัวของ ครูแม่นิดเองเนี่ยนะตัวของเราเนี่ยเราสวดมนต์นะคะเราสวดมนต์เรานั่งสมาธินะอยู่ตลอดแต่ว่า ในช่วงที่เราเจอปัญหานะในเรื่องหัวใจของเราเนี่ย ก็ไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนทำผิดศีลอย่างเงี้ยค่ะนะทุกคนอ่านะสมมติว่าคุณทำผิดศีลมันมีนะในโลกใบนี้ที่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะนะเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ก็แล้วแต่ บางคนอ่ะเขาก็ไม่ได้เจ้าชู้หรอกแต่ เมื่อใช้ชีวิตคู่แล้วแบบ เข้ากันไม่ได้นะคอยบ่นคอยด่าคอยว่ากันมานานหลายปี พอไปเจอคนที่แบบ คอย take care คอยเอาใจใส่พูดจาดีแล้วก็ มีการให้กำลังใจต่างๆก็อาจจะเป็นแบบ รู้สึกดีอ่ะอาจจะไม่ถึงกับว่ารักมากอะไรประมาณนั้นหรอกทุกคนเนาะอ่ะมันก็กัดอาจจะเป็นการที่ทำให้เราอ่ะ นอกใจได้นะทุกคน นะคะ วันนี้ชีวิตคู่เนี่ยนะคะคือปัญหาต่างๆในชีวิตเนี่ยนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันเกิดจากตัวเราล้วนๆนะ จากตัวเราล้วนๆเราเป็นคนสร้างเอง เราก็สามารถแก้ไขได้เอง วันนี้เราจะวิ่งตามเช่นเราจะวิ่งตามผู้หญิงเราจะวิ่งตามผู้ชาย เราอยากจะให้เทวดามาช่วยเราช่วยอุดหนุนสินค้าเรา เราอยากจะให้ผู้ชายคนนั้นวิ่งไล่ล่าเราเราอยากรู้ว่าผู้ชายคนนั้นอะรักเราจริงหรือเปล่านะ อยากครอบอยากดูแลเราหรือเปล่า เราต้องให้เวลา ทำงานนะโดยที่ไม่ต้องไปวิ่งไล่ล่านะวันนี้ครูจะให้วิธีการที่แบบไม่ต้องวิ่งไล่ล่าอะไรเลยตั้งแต่สิ่งของตั้งแต่คนตั้งแต่เงินค่ะ แต่เขาจะเข้ามาหาคุณ อย่างง่ายได้นะคะแต่คุณต้องมีสัจจะวา